สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะคะ และอาจารย์ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับ Super Thanks ที่ทุกๆคนให้มานะ เงินส่วนหนึ่งนะคะ อาจารย์นำไปทำบุญด้วยนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอด ID ด้านล่างมาได้เลยนะ เรามีทั้งวอลเปเปอร์เสริมดวงและของมงคลต่างๆนะคะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะว่านี่คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำว่าให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะ และพิเศษค่ะ ใครที่ทักเข้ามาในตอนนี้นะคะ อาจารย์จะแจกวอลเปเปอร์ 199 บาทฟรีกันไปเลยค่ะ และนี่คือดวงของครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ เป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะ เรามาฟังกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ชาวราศีกุมภ์หรือลัคนาราศีกุมภ์กันเลยดีกว่านะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่รู้ลัคนาดูแบบลัคนาก็จะแม่นกว่าเนาะ เสียงอาจารย์อาจจะแหบๆไปบ้างนะคะ เพราะว่าอัดหลายคลิปมากๆนะ อ่ะมาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลย การงานของคนที่เกิดราศีกุมภ์นะคะ ในครึ่งเดือนหลังธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยนะ โอ้โห คนราศีกุมภ์คะ คุณต้องพยายามใส่ใจดูแลงานที่มีอยู่ในมือให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าหว่านพืชเช่นใดก็จะได้ผลเช่นนั้นนะ คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากกับสายงานที่ทำอยู่นะคะ จะได้รับการชื่นชมและการยอมรับนะ ใครที่ทำงานเป็นงานประจำมาเนาะ การงานคุณจะรุ่งโรจน์โดดเด่น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ส่วนใครที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูง่ายไปหมดเลยนะสำเร็จตามที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ การงานปังมากๆเลยชาวราศีกุมภ์นะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ การเงินของชาวราศีกุมภ์นะคะ ในครึ่งเดือนหลังธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างคะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ การเงินนะ การงานปังนะคะ แต่ว่าการเงินของคุณจะต้องระวังนะ อาจจะเกิดข้อผิดพลาดเรื่องการเงิน หนทางแก้ไขมีไม่มากนะ จำเป็นจะต้องดึงเงินเก่าเนี่ยกลับมาใช้นะคะ แต่ถามว่าสามารถแก้ได้ไหม แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องเงินได้ทันนะ แต่ก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน แต่ก็รอดมาได้นะจ๊ะ ถึงจะมีรายจ่ายเข้ามาพร้อมๆกัน แต่ก็ยังหมุนเงินได้คล่องตัว ยังมีเงินพอเหลือเก็บนิดๆหน่อยๆได้นะจ๊ะ ชาวราศีกุมนะในครึ่งเดือนหลังนี้นะ หลังจากครึ่งเดือนหลังนี้ไป การเงินของคุณที่ติดๆขัดๆมานะคะ จะเริ่มดีขึ้น เริ่มมั่นคงขึ้น สามารถดูแลตนเองและครอบครัวได้ไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ ต่อไปมาเป็นเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพของชาวราศีกุมในครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้ชาวราศีกุมจะหิวบ่อยๆนะ ร่างกายแข็งแรงสดใสมากๆเลยนะ มีภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่ค่อยเจ็บป่วยเนาะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะบำรุงสุขภาพของตัวเองในช่วงนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะทำให้สุขภาพของคุณดีเยี่ยมขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยมีความกังวลกับอาการบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ อาจารย์แนะนำให้รีบไปปรึกษาหาหมอได้เลยนะไพ่ขึ้นมาแบบนี้นะจ๊ะ ต่อไปมาเรื่องการ ความรักเนาะ ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ โอ้คนโสดคนโสด คือคุณมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับใครสักคนหนึ่งบ่อยๆเนาะจนทำให้มันเกิดความรู้สึกพิเศษขึ้นมานะ แต่ไพ่ขึ้นว่า อย่าเพิ่งไว้ใจใครมากเนาะมันมีรางบอกเหตุอะไรบางอย่างกับคนคนนี้ให้คุณรีบถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคเลยนะ เพราะว่าระวังจะเจอกับรักที่ร้อนแรงมาไวไปไวพยายามอย่าให้อารมณ์เนี่ยอยู่เหนือเหตุผลนะคนโสดจ๋า ต่อไปความรักของคนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีคู่นะคือคนที่คบกันเกิน6 เดือนขึ้นไปเนาะ อำนาจไพ่ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะว่าความรักของคนมีคู่ราศีพิจิกนะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่ามีแฟนแต่รู้สึกเหงา แบบนี้มันไม่โอเค ดูเหมือนกับว่าคุณ อยากให้คู่ของคุณนะหันมาใส่ใจดูแลกันบ้าง เหนื่อยนะธันวาเนี้ย ปลายเดือนเนี้ยคือคุณเหนื่อยยอมทนทุกอย่างเพราะว่าคำว่ารักเป็นช่วงของความอดทน ความพยายามที่จะทำทุกอย่างให้ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะ แต่ว่าบางเหตุการณ์เนี่ยแนะนำว่าให้คุณขอคำแนะนำจากผู้ใหญ่ในครอบครัวจะช่วยเป็นแนวทางให้กับชีวิตคู่ของคุณได้นะคะ เรามาดูความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จากไพ่รักกันค่ะ นี่ไงให้ระวังคำพูด การห่างเหินกัน การไม่ค่อยได้ใส่ใจกัน แล้วก็ระวังคำพูดนะคะ แล้วก็ให้ไปปรึกษาผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ น่าจะเป็นแม่หรือว่าพ่อครอบครัวของคุณนะ เขาจะให้คำแนะนำของคุณในการใช้ชีวิตคู่ได้ดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยนะ คือคนที่คบกันหรือว่าคุยกันยังไม่เกิน6เดือนนะคะ ว้าว ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ พัฒนาอย่างรวดเร็วเนาะ เพราะว่ามีความคิด มีเป้าหมายไปในทางเดียวกันนะคะ ที่สำคัญคุณทั้งคู่นะคะ ยังคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นอย่างดี บางเรื่องก็ลองรับฟังและเชื่อเขาสักหน่อยนะ จะดีนั่นเองนะคะ และไพ่ขึ้นมาเตือนว่า อย่ามัวแต่สนใจเรื่องอื่น จนลืมนึกถึงคนคนนี้นะคะ คุณไม่ได้ตัวคนเดียวเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ มาดูกันว่าความรักจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักยังหวานชื่นอยู่จ้า อย่าคิดอะไรไม่ดีและอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางนะคะ เพราะว่าความดีกับความ ชั่วเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวเนาะถ้าอยากจะคบกับคนนี้ เจอคนดีๆแล้วก็รักษาเขาไว้เนาะ อย่าทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางแล้วกันจ้า ต่อไป โชคลาภค่ะ มาดูโชคลาภกันจ้า เพื่อน partner คนรักนะคะ จะนำพาเงินทองและความโชคดีมาให้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าไพ่ยานโรคมีอะไรอยากบอกอยากเตือนคุณในครึ่งเดือนหลังธันวาคมนี้บ้างคะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ช่วงนี้คุณมีไฟมากๆเลยนะ มีพลังมากๆเลยเนาะถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินเหนื่อย แต่สู้นะ ใจคุณสู้มากๆเลยนะ แล้วทุกอย่างเนี่ยจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จะประสบความสำเร็จนะคะ และให้หมั่นทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ เพื่อส่งดวงวิญญาณส่งให้เขาอโหสิกรรมให้เรานะ เขาได้รับนะคะ เรามาดูกันว่าพระแม่กาลีมีข้อความอะไรอยากฝากถึงคุณในครึ่งเดือนหลังนี้คะขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะ ได้ไพ่พระแม่กาลีหมายเลขที่34นะคะ เรามาฟังข้อความจากพระแม่กันค่ะ หนึ่งในพลังอำนาจของพระแม่องค์นี้ คือความสามารถที่จะเปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต โดยปราศจากความกลัว บางครั้งความเจ็บปวดในอดีต ก็ทำให้เราเป็นคนที่ปิดตัวเอง ซึ่งการทำเช่นนั้นจะทำให้เราพลาดของขวัญที่จักรวาลนำมาให้เราได้ เราจึงต้องควรมองโลกในแง่ดีไว้ นอกจากนี้ความสามารถอีกอย่างของพระแม่ กุรุกุลาก็คือการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาและขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตท่านจะประทานพรให้เรามีความเชื่อมั่นที่จะไล่ตามความฝันด้วยใจที่เปิดกว้างและกระตือรือร้นที่จะทำให้สำเร็จ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะเปิดใจกับสิ่งต่างๆ พระแม่จะช่วยปกป้องคุ้มครองไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามาใกล้คุณรวมถึงพลังงานลบจากผู้อื่นด้วยนะคะ ท่านจะบันดาลการเปิดใจกว้างในขอบเขตที่เหมาะสม ซึ่งจะนำพาความสุขสงบมาสู่ใจคุณ และใจที่มีความสุขจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตคุณ พระแม่ คือ ความสามารถในการนำทางให้เราอยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็น เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้น จะมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกับลูกธนูที่พุ่งออกไปสู่เป้าหมาย พระแม่ต้องการให้เรามีความมุ่งมั่นในสิ่งที่ทำและกำจัดสิ่งรบกวน หรือกลยุทธ์ ที่ไม่มีประสิทธิภาพออกไป จงเตรียมพร้อมสำหรับโอกาสที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว แล้วทำให้ดีที่สุดด้วยหัวใจ ถ้าสิ่งใดไม่เป็นที่ตามต้องการ ให้ปล่อยไปอย่าเก็บไว้ในใจ จงกล้าที่จะปลดล็อกปลดปล่อย แล้วคุณจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ